เปิดใช้น้ำค่ะ
นี่กำลังตำไก่เนื้อไก่เนาะ
กินนะไม่ตักออกมาแต่ให้โม
ตำเนื้อไก่
ตัวนั้นบ่มันจะนี่บ่แม่นบ่
ตอนนี้เรากำลังตำเนื้อไก่เนาะเอื้อยเลเพิ่นเป็นผู้ตำ
ไหน
ตอนนี้ก็
เอาไปยังสิบ่แหลก
น้ำหนาเด้อพี่น้องอันนี้นี่น้ำหนาข้าวปุ้นเนาะมีหัวข่าน้ำบ่เอื้อยนี่
มีแต่กระเทียมติ
กระเทียมกับพริก
อ่ะข่ายังบ่ได้ใส่นะ
ข่ายังบ่ได้ใส่บ่หั่นเอาบ่ข่านะ
ใส่
นี่ปลาทิบแล้วกันบอกคันเจ้าปีนหัวมันแหละมันสิออกเบิดปลาทิบ
ฮะ
คันเจ้าปีนหัวมันแหละมันสิลุยออกเบิดมาของน้อยนะบ่ต้องปิดมันปล่อยมันเลยเออซาวซาวซาวขึ้นมา
อย่างเดียว
เออแค่นั้นละเพราะว่าคันเจ้าปีนหัวมันละมันสิไปเบิด <laughs> เพราะว่ามันหน่วยน้อยเด้
มันสิผับ
แม่น
หากวนในเฮือนไหลเท่านั้นก็บอก
อืม มันเข้าในตาอันนี้วะยังหรือหรือมันเข้าทางหนทางหมากลิ้นลากหมากลิ้นพี่น้องเมี่ยนตำหมักหุ่งหรือว่าตำข้าวปุ้นเนาะมื้อแลงตำข้าวปุ้นชัวเนาะ
มันสิมาบ่มี
จักดิ
เข้ามามื้ออื่นเหรออีแม่ว่าเข้ามาทางอื่น
<laughs> ส่วนส่วนกันก่อน คือเหลืองขักงามแท้อันเนี้ย
สมโหมอะไรเหรอ
หอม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 เอื่อยเอื่อยเพิ่นตำแล้วเพิ่นก็มาขัวน้ำหนาข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นห้าสิบโลพี่น้องข้าวปุ้นห้าสิบโลน้ำหนาเต็มกระทะเลยอืมโอ้หอมหอมขัวให้มันแหมผู้บ่เอื้อยจังยานี่
หัวมันแหมหมดแล้วน้ำมันหมดแล้ว
อืม อืมน้องเอ้ยอันนี้ขึ้น
ตอมใจอยู่
หนังไก่ตอนนี้สาวลาวก็มาขัวแล้วพี่น้องเอ้ยขัวไฟอ่อนๆเพิ่นให้มันหอมๆเพิ่นน่ะโอ้ยหิวข้าวเด้พี่น้องเอ้ยแบบนี้ยินบ่ป้าทิพย์หิวข้าวขนาดได้กินหอมหวนๆป้าทิพย์เอ้ย
ข้าวแห่งนางไปเฮิงแล้วท่าน
เออหิวข้าวเด้พี่น้องเอ้ยขัวหอมหวนๆ
บ่มี
เพิ่นสิออกเอาไก่หยังป่ะ เออ แล้วเราก็ได้เละเป็นที่ยำห้อยแล้วเนาะเฮาก็สิตักลง ตักใส่หม้อน้อยนี่แหละเนาะ ตอนนี้สาวลาวก็เสร็จเป็นที่ยำห้อยแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ พาบ่พอดีพี่น้องเอ้ยตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ก็ยา ใหญ่ก็ปิดได้
เป็นแนวพอดี
มีแต่แนวบ่พอดี เดี๋ยวสิเฮ็ดกินก่อนเนาะ ลูกหนึ่งเขาเป่าไพ่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่เนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวมาช่วยงานบุญเด้อพี่น้อง
น้ำหอดมืออื่นว่า ค่ะ ที่จะอะไร มึกเล่น วะเป็นเป็น ไม่อยาก ค่ะ ไหนก็ไม่เอาที่ที่ นี่ทำไมต้อง หนังก็
ตีกะทิก่อนพี่น้องเอ้ย
โอเค ทำไมเนี่ย ทำไอที มีบอก ก็จองหรอ
เอาเอาไปใหายเขย่าหายได้นะล้าง ล้างหายเขย่าบ่หายที่ถิ่นนะเอามาผีเอาน้ำใส่ฮะนี่กูเอาน้ำกินเด้อ
ลองมา มันก็แค่ที่หลังขาวแล้ว ใส่จางนิดนึง ลองไปเลย กินก่อน เฮ้ยลองแล้วจ้ะ แค่ คิดแบบแบบข้าวแบบอีเมลแล้วคือว่า
มันก็มันแล้ว
คิด
มันก็อย่างห้าอักเลยกินมันละลาย
แบบมันบ่ได้มันนะ
อะไรข้าว
อันนี้
แบบตัวหนึ่งกระป๋องมันเป็น
แค่มึงดูตัวเนี้ยมันก็มันนะ
ข้าวก็ มันมันแบบ ก็จะ
มันเหลือๆฮะเลย
แบบนั้นแบบ
ตีกะทิก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยต้องอยู่ใน
ตอนนี้น้ำหนาของข้าวปุ้นก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะพี่น้อง
เย้
นี่ก็คือ
เย้
น้ำกะทิของเฮาเนาะ
ว่า
ใส่แต่มัน สวัสดีนะ
นี่ก็คือหม้อน้ำข้าวปุ้นเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราคอยปรุงลงไปเนาะพี่น้อง
ไม่ไหนก็คือ
กะทิกะ
หันปีวะ
หั่นปีหากระตื่นในพี่น้องตีสี่เมื่อบ่ต้องเบิ่งสภาพหน้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหากระตื่น ยังพังขี้ตาเห็ดอยู่ <laughs> ยังพังขี้ตาเห็ดอยู่
มันคือเป็นนะนี่ไป
มันหลายชั้นกำลังสิใส่น้ำหนาข้าวปุ้นลงไปเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเราหันมือเดี๋ยวเราไป
มาจอง
ล้างมือแล้ว
ตั้งเลยมือมาเอาจองมาทาง เนี่ยเอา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 บวง
อยู่นี่เรียงล้างมือไม่ทัน
เริ่ม นี่คือน้ำหนาเขาห้องเนาะพี่น้อง เมื่อน้ำหนาลงแล้วมันก็สีแดงไอ้ห้อยแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เขาขวดมันจะว่าขวดจะดัง คนได้ขวดดังมันขวดดัง
คือสวยคือเป็นคนเยอะ ไม่รู้ละไม่รู้เลยปะเนี่ย
ตามด้วยน้ำกะทิลงเนาะ น้ำกะทิทันทีเขาขัวกะทิให้แตกแล้วเราจะเอาลงไป
แล้วก็จะต่อ
ตอนนี้เขาก็ปรุงแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
กูลืมเลยนะเปิดเนี่ยนี่
น้ำยาขนมจีนกะทิเนาะพี่น้อง
ไม่ค่ะ
อืมเนื้อเน้นๆให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง อือหือ เนื้อเน้นๆพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ใส่พิธีน้ำห้อย ใส่รสดีเครื่องสอนเนาะพี่น้อง เครื่อง ปรุงเล็กน้อยพี่น้อง ปรุงเพิ่ม ปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็สิผ่าปิดไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมุมใหม่อีก
ล่างเบิดนี้ ฮะ ล่างเบิดนี้
เออเออล่างเบิดนี่นะ อืม แบบว่ามันกินละเอียดเลยเนาะ อืมตัวนี้มันเหมือนน้องเงาบัดยาวได้ปะทิพ <laughs> บางทีมันเป็นซอยๆอันเด้ปะทิพ
เบิ่งอันแม่คู่บอกเขาจะมาแต่ทามเหมือนแม่คู่
มันก็เป็นตะกิน <laughs> เป็นน้อย
ของเฮาเดี๋ยวเป็นอะไรผัด
มีแต่อก
ๆก็หาของเรา
แกงได้ของเฮา
โอ้ยปัดแกงได้ <laughs> เอาเมียนกินกับตำหุง
เนาะ
อืมเราบ่ต้องกิน
อันนี้นะ
เออตัวเฮาอันเนี้ย
เขาจะสิบกินมันอันดำเฮา
ห่วยเฮาเอาเมียนกินเองหั่นแหละ <laughs> เนาะเอาเมียนพัดน่ะเด้ปลาติดเมียนพัดใส่หมูอิหยังก็ได้
อีอันหน้าหมกฮงยังลายบ่ยังหน้ามึงยังลายบ่
เก็บมาหุงแล้วมาเอากรอกมานำเด้อ
ยังได้บ่จัก
น้ำกะทิเฮากับเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ้ยจอมปอมโอ้โห หน้าตาเป็นตะกินขนาดเลยแซ่บๆพี่น้อง
อาจารย์ที่กันเนาะ
ข้าวปุ้นห้าสิบโลพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
คนเอาข้าวปุ้นกันเด้อเป็นแนวใดเนี่ยเนาะพี่น้องสาวลาวพาไปเห็ดน้ำข้าวปุ้นหม้อบักใหญ่เลยเนาะเผื่อกินในงานเนาะก็คือทำกับมือเลยเนาะพี่น้องขั้นตอนการเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็คือที่สาวลาวได้ถ่ายลงหั่นแหละเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดกินอยากเฮ็ดสูตรแบบของสาวลาวแบบลาวๆก็เชิญได้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ปลาเทือนนะพี่น้องหนุกเราหนุกมันเอาขี้พอยมาใส่เฮือนเรา <laughs> อันนี้ก็คือน้ำข้าวปุ้นหม้อยักษ์ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะก็คือสูตรของสาวลาวเองลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ในเด้อบ๊ายบายพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าก็ขอขอบมุกขอขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมสาวลาวทุกๆคลิปและทุกๆเม่นเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวลาวก็ได้อำลาพาจากแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อบ๊ายบาย